เอสเปรสโซ่แก้วหนึ่งครับ
อุ๊ยคุณหล่อมาอีกแล้วรอสักครู่นะคะ ได้แล้วค่ะพ่อรูปหล่อ
ขอบคุณครับป้า
คำก็ป้าสองคำก็ป้านะคะ ลองดูสิถ้าฉันปิดโงกด้วยสีผมการ์นิเย่สี 5.32 น้ำตาลคาราเมล ยังจะเรียกป้าอยู่ไหม
ปิดผมขาวสนิทไร้ผมเสีย เพราะครีมย้อมผมการ์นิเย่ช่วยบำรุงควบคู่กับการทำสีปิดผมขาวทำได้ง่ายๆ แค่แกะทั้งสองซอง ผสมให้เข้ากันชโลมลงบนผมแห้งด้วยแปรงพลาสติก ทิ้งไว้ 30 นาทีแล้วล้างออกได้เลย ง่ายๆแค่นี้ผมไม่เสียเพราะเขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ไม่มีแอมโมเนียใช้ได้บ่อย ผมนุ่มสลวยไม่แห้งกรอบ แค่นี้ก็ปิดผมขาวแบบมั่นใจไร้ผมเสีย สีติดทนทาน 10 สัปดาห์
พี่ครับพี่ครับป้าที่ชงกาแฟไม่อยู่เหรอครับ
อยู่สิจ๊ะ
เฮ้ย เห็นทางหลังเหยียบจะไม่ได้เลย สีผมสวยจัง เขาเรียกสีอะไรครับเนี่ย
สีผมการ์นิเย่สีน้ำตาลคาราเมล เบอร์ 5.32 จ้า วันนี้เอาเหมือนเดิมใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับพี่ จุกุ
อุ๊ย เรียกพี่